ฟุตบอลมาแล้วนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์ฟุตบอลยูโรรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับจากผมมวยหูเมธานะครับ ในด้านของมวยตู้นะครับวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นกันแล้วนะครับทั้ง 3 ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของมวยช่อง 3 นะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับ ช่อง 36 ศึกมวยไทยเกียรติเพชรและช่อง 18 นะครับศึกจิตเมืองนนท์นะครับ วันนี้ผมเมธานะครับก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลยูโรรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับหลังจากมวยจบนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 29 มิถุนายนนะครับในด้านของฟุตบอลยูโรค่ำคืนนี้นะครับเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายมีแข่งกัน 2 คู่ด้วยกันนะครับในด้านของหลาย ๆ ท่านนะครับที่เข้ามารับชมผมเมธาอยู่ในขณะนี้อย่าลืมนะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมวยหูเมธาด้วยสำหรับช่องทางการติดตามนะครับก็สามารถติดตามผมมวยหูเมธาได้ 4 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามขอฝากไว้นะครับอ่ะเรามาลุยด้านของฟุตบอลยูโรนะครับรอบ 6 ทีมสุดท้ายคู่แรกกันเลยนะครับในด้านของฟุตบอลยูโรนะครับคู่แรกนะครับวันนี้จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็จะเจอกับทางทีมชาติอิตาลีฟุตบอลคู่นี้จะทำการแข่งขันในช่วงเวลานะครับ5ทุ่มตรงนะครับหรือเวลา 23.00 น. ของบ้านเรานะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้แข่งกันที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนะครับของประเทศเยอรมันนะครับสำหรับทางนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับผลงานนี่ถือว่าผลงานดีนะครับ5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายเสมอเยอรมันมา 1-1 นะครับผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาได้ครับส่วนทางทีมชาติอิตาลีนั้นผลงานนะครับมีชนะ 2 เสมอ 2 นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นฝ่ายเสมอทางโครเอเชียมา 1-1 ผ่านเข้ารอบ 6 ทีมสุดท้ายมาได้นะครับในด้านของทางนะครับสวิตเซอร์แลนด์ครับในด้านของวันนี้นะครับก็มีทางครับมูรัตยาคินคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางทีมชาติอิตาลีก็มีทางนะครับลูซานโนสปาเลติคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางครับสวิตเซอร์แลนด์ครับในด้านของวันนี้นะครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ 4-3-2-1 นะครับเราไปดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูจะวางทางยานซัมเมอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ4ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าฟาเบียนซากับทางเจ้ามานูเอลอาคานยี่จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าริคาโดนะครับโรบิงเกรสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเรโอโดนัทนะครับสตารัสนะครับก็จะรับบทบาทเป็น4แดนหลังแผง back four ทางสวิตเซอร์แลนด์วันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าครับ ไลโมนะครับฟลอยเรอร์นะครับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ครับกรานิตซาก้าทางกรานิตซาก้าถือว่าโชว์ฟอร์มดีครับสังกัดสโมสรครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันสำหรับทางกรานิตซาก้าวันนี้จะลงทำหน้าที่เป็น playmaker เป็นจอมทัพนะครับคู่กับทางเจ้ามิสเตลนะครับโอยาซาบาวนะครับและทางเจ้าครับรูเบนวากาสครับในด้านของวันนี้นะครับวันนี้นะครับกองหน้าตัวต่ำครับจะเป็นในด้านของทางเจ้าดวนครับเอนดอยและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าบริสนะครับเอมโบโรครับเป็นด้านของฟุตบอลคู่นี้ดูจากการจัดทัพของทางครับสวิตนะครับถือเป็นชุดใหญ่ชุดเก่งของสวิตนะครับอ่ะต่อไปเลยไปดูความพร้อมครับของทางอิตาลีกันบ้างนะครับสำหรับการจัดทัพของทางลูซานโนสปาเลตติครับในด้านของวันนี้นะครับก็ใช้ในด้านของระบบครับ 4-4-2 ครับไปด้านของวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าจานลุยจิดอนนารุมายืนเฝ้าเสาให้ทางอิตาลีสี่ปราการหลังแผง back four ครับจะบานทางเจ้าจานลูก้ามันชินี่กับทางเจ้าอเล็กซานโดปาสโตนี่นะครับจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าครับมัตเตโอดาเมียนครับวิงแบ็กฝั่งขวาครับจะเป็นทางเจ้านิโคลาเบลรานะครับก็เป็นทั้งสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางนะครับอิตาลีวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางจอจินโยครับตัวที่ 1 ตัวที่2ครับจะเป็นทางเจ้าครับจานลูก้านะครับมันซีนี่นะครับในด้านของวันนี้ครับก็จะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางครับรวมถึงทางเจ้าลอเซนโซครับเปเลกินี่ครับและทางเจ้าเฟเดริโกครับดิมาโกครับวันนี้ครับก็เป็นสี่แดนกลางครับของทางครับอิตาลีนะครับวันนี้นะครับกองหน้าคู่จะเป็นทางเจ้าฟาเลติโกเชียซ่าครับคู่กับทางเจ้าจานลูก้าสปามัตกานะครับฟุตบอลคู่นี้มุมมองท่านนั่งผมมวยหูเมธานะครับถือว่าคู่ขี้สูสีนะราคา rate เปิดทางอิตาลีเป็นต่อที่ราคาปอปอแต่ว่าในด้านของฟุตบอลคู่นี้เนี่ยผมดูว่ากินกันยากครับมีสิทธิ์จบลงครับที่ในเวลา 90 นาทีมีสิทธิ์ต่อเวลาสูงเพราะทางสวิตเซอร์แลนด์ชุดนี้เนี่ยโดยเฉพาะทางการนิซาก้าถือว่าโชว์ฟอร์มดีมากส่วนทางอิตาลีนะครับผลงานกระท่อนกระแท่นนะครับในด้านของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับถึงจะเป็นแชมป์เก่าก็จริงแต่ว่าแต่นัดที่ผ่านมานี่โอ้เจียนอยู่เจียนไปครับโดนทางโครเอเชียยิงนำด้วยราคาเปิดมาอยู่ที่อิตาลีต่อปอปอผมเมธาดูว่าไม่น่าต่อมีสิทธิ์จบลงครับที่เวลา 90 นาทีต่อเวลาสูงฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาขอชี้ไปทางสายรองประคองเกมคือทางสวิตนะครับอ่ะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่เท่านี้สวัสดีครับ